สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผม พามาเที่ยวเถียงนา บ้านแฟน เถียงนาที่ โพน พิสัย หนองคายครับ บรรยากาศเป็นไงครับร่มรื่นดีไหมครับต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะหมาก็เยอะ แถมไก่นี่เยอะมากเลย ดีก็ร่มเย็นนะครับแล้วอากาศก็ เย็น มองดูแล้วจะ อากาศจะหนาวครับที่นี่ครับ ถ้าบทหนาวหนาว เสด็จ แต่เราก็เดินลำบาก <laughs> แล้วหนาว เพราะอีกอย่างเราก็ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาคือ เป็น เส้นเลือดในสมองแตกอยู่เลย เดินก็ลำบากนิดหน่อย ก็พยายาม ตอนนี้พยายาม ออกร่างกายเช้าเย็น ทุกวันครับจะได้เดินคล่องๆ จะได้หายไวๆ <laughs> แต่ก็นี่ก็2 ปีแล้ว ก็ ดีขึ้น เรื่อยๆการเดินการอะไรการพูดกันจา ดูครับเป็นไงครับ อันนี้เป็นถุงที่เขาใส่ยาง เวลาเขาไปกรีดเขาก็ กองไว้ที่ลานยางเราก็ไปซื้อมา เพื่อเอามา ปั่น นี่ครับเครื่องปั่นคือมันก็ แก่แล้วอ่ะเครื่องปั่นไม่ไหวนะเครื่อง เพราะแต่ก่อนนี้ราคารายได้มัน พอไปได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ดี คือจอดนานเลย มันต้องซ่อมใหม่เยอะไหนจะที่อ่างซัก ก็ผุพังหมดแล้วครับ ก็หยุดมานานครับตั้งแต่ ก่อนโควิดนู่นนี่ครับ ราคาไม่ดีก็หยุด ก็เลยไม่ได้ทำ นี่ มี ที่เถียงนาก็มีเยอะเหมือนกันแต่ช่วงนี้กำลัง มันมีน้ำก็ค่อยยังชั่วกับต้นไม้หน่อยตอนเวลา หน้าหนาวมาแล้วก็หน้าแล้งเนี่ยโอ้โหกว่าจะ มีน้ำขึ้นมาก็หลายเดือนอยู่ แต่ตอนนี้สบายเพื่อ ต้นไม้หน่อย มีน้ำกิน นี่ก็มีไผ่ นอนแบบคล้ายๆกับ เหมือน หน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ อันนี้ต้นนี้เขาก็ไม่ตัดนะครับเขาเอาไว้ทำ เป็นแบบทำไม้ขวาด แต่ก็ขวาดดีครับ มีครับกล้วยครับ มีกล้วยมีตะไคร้ เอาปลูกไว้ แต่ที่เถียงนานี่ คือ ไม่มีใครอยู่ นี่ครับ ครับนี่ครับนี่ครับขนุนเอามาจากปทุมครับที่บ้านผม เอามาจากบ้านพี่ชายขอเข้ามา มันเป็นพันธุ์ ขนุนพันธุ์เขาแต่ผมไม่ได้เอา กิ่งที่ตอนมานะเอากิ่งเม็ดมา แต่ก็พยายามอยู่จะตัดให้มันเตี้ยๆแล้วให้มัน แตกกิ่ง เหมือนคล้ายๆกิ่งตอน เพราะขนุนอันเนี้ย ที่เห็น ที่บ้าน นะครับหนองเสือปทุม ปีกว่าเขาออกลูกกันนะ ในต้นตระกูลเขาเนี่ยแต่นี้มันเป็นเม็ด ที่ผมเห็นมันเป็นกิ่งตอนออกไปมาก แล้วลูกใหญ่ด้วย นี่นะครับที่มานี่มาจากปทุม นี่บ่อปลาดุก แต่ทีนี้ไม่มีปลาแล้วน้ำชัก เริ่มยุบเหลือนิดเดียวแล้วไม่ถึงธันวาแล้วมั้งครับ น้ำก็หมดบ่อ ไก่ลูกไก่ครับแต่ไก่ที่นี่เยอะมากเลยใหญ่ ไก่จริงเยอะจริงๆไก่นี่ถ้าลอง ได้เวลาเขานะ อันนี้เจ้าของเขา คนเลี้ยงดูเขายังไม่มา โหถ้ามานะเยอะมากเลยอย่างก็ได้ยิน รู้เลยว่าเสียงรถใครมา ทั้งหมาทั้งไก่เอาร้อนหมด แต่คนเลี้ยงเขา ไก่ก็เป็นอะไรเขาก็ไม่กินนะ บางทีก็ ฝัง เขาทั้งผัวทั้งเมียเลย เขากินเจ กินเจกันตลอดทั้ง ปีทั้งชาติเขากินเจ เลี้ยงไว้ก็ไม่กินมันไม่ใช่ก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบาป <laughs> เพราะไหนบางที ก็โมโหก็เฟี้ยงไก่ตัวเองตายบางทีโยนลงน้ำเลยตายโยนลงน้ำเลย แหมเรามองเห็นแล้วมันก็น่า มองเห็นว่ามันก็น่าสงสารเหมือนกัน เขาเล่น โมโหที ไม่เหมือนกับเป็นนักบุญเลย <laughs> ครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับ เย็นเย็นกำลังดี เพราะแดดก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนนี้ พอดีแฟนเขา มากับแฟนเขา เขาออกไปเกี่ยวข้าวเขาไปช่วยบ้านพี่สะใภ้เขา น่าจะเสร็จนะวันนี้ แต่เรามอง ไม่เห็น ว่าหญ้า มันก็สูง เดี๋ยวเดินกันไปดูใกล้ๆว่าจะเห็นไหมที่เวลาเขา ที่เขาเกี่ยวข้าวกัน นี่ครับเป็นไงครับก็ เป็นว่า แต่ต้นมันไม่ค่อยใหญ่เลยเครือก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มีไม่กี่หวี 5 หวี ถ้ามีสมบูรณ์แถวเป็นแถวบ้านผมนะ มีเลนมีอะไร กบโคนซะหน่อยนะ ข้าวไอ้ กล้วยมันจะสมบูรณ์นะแล้วต้นมันจะ โตกว่านี้แล้วลูก ออกลูกไปเจอหลายหวีกว่านี่ต่อเครือ หลายหวี อันนี้มันไม่มีโคนนะที่ เพราะว่า นี้ส่วนใหญ่เป็น ดินเป็นปนลูกรังปนทรายอะไรเงี้ยครับ มันคนละแบบ มองดูก่อนว่าจะเห็นแฟนบ้างที่เขาไปเกี่ยวข้าว อันนี้ข้าวนาแฟนเหมือนกัน แต่ก็ใกล้จะเกี่ยวแล้ว มองไม่เห็นเลยเหมือนกัน แต่ก็อยู่ทางนู้นทางแถวยูคา อากาศดีอากาศดีเป็นไงเป็นไงบ้างครับท่านครับ ผมก็ ถ่ายก็เดิน ถ่ายมาให้ พี่ๆน้องๆได้ดูกัน บรรยากาศของ เถียงนา บ้านโพ โพนพิสัยหนองคายครับ นี่ก็แค่นี้ก่อนครับคลิปนี้ครับเป็นยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วจะได้ มีเพื่อนกับเขาเยอะๆบ้างครับ สงสารกัน หน่อยนะครับร่างกายก็ พิการ วันๆก็เราก็ไม่ไปช่วยเขาทำอะไรเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับดูโทรศัพท์ดู ใน YouTube มั่ง เราก็อยากมีช่องของเราสักช่องหนึ่งมีเพื่อนเยอะๆได้คุยได้อะไรกันครับ ครับ สวัสดีนะครับ